สวัสดีครับผม สวัสดีทุกคนด้วย ก็ห่างหายจาก Minecraft ไปนานเลยทีเดียว วันนี้จะมารีวิวตัวละครใหม่ครับผม ไม่ใช่ตัวละครใหม่ดิเป็น mod เอ้ยไม่ใช่ add-on ผมที่มีน้องคนหนึ่งเขาขอมาครับผม พี่บอกว่าเอาขอแจก แอดออน Wither Storm หน่อย โอ้โห ก็คนอย่างผมทำได้ไหมก็ทำได้ครับผมทำให้ได้ทุกคนนั่นแหละแต่ต้องหามาผม เดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับผม รู้สึกวันนี้ถ้าได้เสียงก็ขออภัยผมแต่รู้สึกตอนนี้ลิ้นพันหมดเลยผมพูดเร็วเกินอันนี้คือ Wither อุ้ยแหลกโอ้โหโหแหลกแหลกโอ้โหเริ่มแหลกละอุ้ยตกใจหมดมีเสียงทีวีก่อนโอ้โหโหดูดบล็อกมาเยอะมาก มันดูดบล็อกมาจริงเนี่ยโอกาสทำเครื่องผมแหลกได้ง่ายๆเดี๋ยวตัดไปดูตอนที่มันมีหัวแล้วกันเดี๋ยวผมนั่งรอสักแป๊บเดี๋ยวเรามาเสก monster ให้มันเลยนะผมไม่ยังโหดเลยการยิงของมันก็ไม่ใช่ธรรมดานะทุกคนเป็นมันไม่ใช่หัวกะโหลกมันเป็นอะไรไม่รู้อะมันคล้ายๆกับโอ้ยแล้วตัดไปตอนที่เริ่มมีหัวสีม่วงแล้วกันโอเคตอนนี้ก็หัวสีม่วงไอหัวอันนี้ก็มาของหัวของ Wither Storm ก็ตอนนี้ก็พยายามให้มันมีแบบมีหางมีอะไรแล้วผมแต่รู้สึกตอนนี้เกมผมเริ่มแหลกแล้วแต่มันไม่ได้แหลกมากอะต้องรอตอนที่แบบตัวใหญ่ๆแล้วโอ้ Wither Storm แม่งตัวโคตรใหญ่เลยเดี๋ยวตัดไปตอนที่มันแบบพร้อมแล้วนะเอาทุกคนเอาแล้วไอ้วะเบล็อกผมเริ่มหายไปแล้วมันเริ่มยิงลำแสงแล้วด้วยทุกคนโหตอนนี้เหมือนยังไม่มีหางนะโอ้หางอยู่ด้านล่างนะโอ้โอ้บังมึงตัวโคตรใหญ่เลยเถอะซู Wither ธรรมดากูว่ามีแหลก จากต้องตี2ที3ที รอบนี้แม่งตีทีเดียวแตก ผมมีเวลไอ้ Wither Storm เนี่ย มีเวลอาจจะได้ไปสู้กับตัวละครที่ โหดๆนะผม แต่ผมคิดว่า น่าจะเอาเป็น พวก monster ยักษ์ไม่แน่อู้แต่ monster ยักษ์กูแหลกตายแน่ เฮ้ย มึงตัดมาร่างใหญ่เหรอ อยู่ดีแม่งตัดอยู่ดีก็ตัดมาเป็นร่างใหญ่ อุ้ยแต่ โอ้มัน เสียงดังเกิน เฮ้ยมันตัดมาเป็นร่างใหญ่เหรอ หัวหาย หัวมันหายไปไหนอะ อ้าว ผมว่ากำลังกลายพันธุ์อยู่แน่เลยโอ้ โอ้ อ้าวมึงผมมาหัวเดียวเพื่อ ให้อีกสองหัวล่ะ โอ้นี่คือดวงตามนะผม อีกสองหัวหายไปไหนโอ้ตัวโคตรใหญ่เลย ไม่มีหัวเดียว ยังไม่เห็น hitbox เลยนะ อุ้ย โผล่มากี่หัวนั่นนะหัวเดียวเองเหรอ ทำไมวะ เห็นแต่ดึงหัวโผล่มาแค่หัวเดียว แต่ครั้นี้โคตรอลังการนะเว้ยโคตรอลังการโคตรเลย อ้าว ว่าแล้วไม่เห็นโผล่มาสองหัว และขนาดนี้ โคตรแหลกครับ โอ้โหเอาผมค้าง โอ้โห มึงแหลกเกินแล้วผมเอาให้มันฝนผมว่าเป็น ไอ้ที่ฝนตกแน่เลย ฝนไม่หยุดตกด้วย เฮ้ย โอเคผมมาสามหัวทุกคน คนว่า <laughs> คนเล็มผมจะไหวปะเฮ้ยกู เสียงมาที่ตาย โคตรค้างเลย โอ้ยโอ้ยดูมันอ้าปากพังงาบพังงาบสงสาร นั้นโอ้โห อาบอาบ เราไปฆ่ามันดีกว่าทุกคน Q S E ฆ่าโอ้ยอ้าวตายเลยเหรอ อ้าว ที่กูเสกมาเพื่อ คือมันไม่มีการเหมือนในคอมเลยเหรอ คือตายไปงั้นอะ ฮะ เพื่อ นี่คืออะไรวะ มันไม่ทำอะไรได้ ฮะ ระเบิดเหรอ ฮะวาร์ปเลย ฮะวาร์ปนี่ ฮะวาร์ปไปไหนนี่ วาร์ปเลยแฮะ ต้องจุดเหรอ ไอของไออย่างนี้มันน่าจะ จุดโอ้ อะไรอ่ะ โอ้ ไอมีอะไรไม่รู้ผมหน้าเป็น อะไรมันคืออะไรผมก็ไม่รู้นะ ขุดใต้บล็อกออกไปดิ ไปไปไปอุ้ยหูเปิดโคตรแรง มั่งนะ ลองดูโอ้โห แต่เรานานมาก เป็นพ่อค้างหรือว่ายังไงไม่ทราบเหมือนกัน ผมอยากรู้ว่า ระเบิดมันแรงแค่ไหนวะ ต้องลบฝุ่นออกไปก่อนใช่ไหมเนี่ย โอเค ไป โอเคฝนหยุดตก Warden อยากรู้มันมึงจะ โดน damage เฮ้ยใครได้เสียงอะไรก็ไม่ต้องสงสัยผม มันคือเสียงแอร์ผม อยู่นี่ไว้ก่อน Warden อยู่นี่ไว้ก่อนมึงอยู่นี่ไว้ก่อนโอ้โห โอ้โหโคตรแรง เออนี่นะ จุด ว่า หลายๆอันกูว่า Warden ตาย Warden ตายแน่สี่อันน่ะ กูตายอยู่แล้ว โอ้โหโคตรสวยเลยเป็นอย่างเงี้ย เฮ้ยมันวงกลมที่แบบสวยมาก คนว่า Warden ตายโอ้โห ลูกแรกก็ตายแล้ว ลูกแรกก็ตายแล้วอะโอ้โหระเบิดอีก คุณว่า Warden ตายไหม ตุ้ม ระเบิดโคตรแรง จุดไว้แล้วก็ระเบิดไปเลย มันไกลแค่ไหนวะ เสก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 โคตรเยอะเลยเอาเยอะเยอะ เสกเยอะเสกเยอะ นี่มันจะเยอะขนาดไหนมันจะระเบิดได้เยอะขนาดไหน 3 2 1ระเบิดดิ โอ้โหโคตรแรงเลย ก็สำหรับวันนี้ผม ขอตัวลาไปก่อนนะผมและน้องคนไหนที่อยากได้ก็ มาเอาได้ผมวันนี้ขอตัวไปก่อนบ๊ายบาย